สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเชฟเอียนะครับในรายการเชฟมือทองท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับออกมานอกสถานที่นะครับอยากจะพาท่านผู้ชมนะครับออกมาแนะนำแล้วก็รู้จักเกี่ยวกับเจ้าเรือเหาะนี้นะครับเจ้าเรือเหาะอันนี้นะครับเป็น เรือเหาะลำแรกของประเทศไทยที่แบบว่าใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผมเองก็ไม่ทิ้งเรื่องอาหารไปไหนนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมออกมาเปิดกว้างสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะมารู้จักกับเจ้าเรือเหาะนี้นะครับไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเรือเหาะลำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกว่าจะ take off ขึ้นไปทะยานบนฟ้าได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับต้องมีการตรวจเช็คนะครับเตรียมความพร้อมกันอย่างละเอียดเลยตั้งแต่การชั่งน้ำหนักนะครับเติมก๊าซฮีเลียมเช็คเครื่องยนต์นะครับเช็คระบบควบคุมทั้งหมดนะครับโดยมีทีมงานผู้ชำนาญโดยเฉพาะเลยนะครับ เรือเหาะที่เราเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่ว่าใครก็จะขึ้นไปบังคับทำการบินกันได้ง่ายๆนะครับนักบินเรือเหาะนะครับต้องผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมการบินเรือเหาะซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากต่างประเทศมาให้การฝึกอบรมอย่างถูกหลักเกณฑ์ตามมาตรฐานเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมจะขออนุญาตเขาเป็นพิเศษสักหน่อยดีกว่านะครับเพื่อที่จะขึ้นไปนั่งในห้องนักบินนะครับนำภาพบรรยากาศในนั้นมาให้ชมกันครับ
หลังจากที่เราได้ pre-flight หรือทดลองเครื่องตรวจสอบระบบมาแล้วเราก็จะนำเครื่องออกมา
ครับผม
และหลังจากนี้เราก็จะ นำเครื่องไป ยังจุดที่เราจะสตาร์ทเพื่อจะเตรียม
ครับผม
เช็ค weight และ balance นะครับ
ครับผม
หลังจากเช็คแล้วเราก็จะบินขึ้นไปทำภารกิจ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับวิธีนำเรือเหาะขึ้นในบรรยากาศสดๆแบบนี้เลยครับไปชมกันเลยครับ น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับผมอยากจะหาเวลามาฝึกนะครับวิธีขับเรือเหาะลำนี้เลยครับ เรือเหาะ take off ไปแล้วนะครับแล้วผมก็จะนำอาหารมาฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ stick around ครับผม